อ่ะเก็บข้าวของทุกท่านเตรียมตัวกลับ กลับบ้าน ก็ชอบกระยอด
ว่าพวกเป็นก็เจิงเกรอลีกระทูโจอฮี เดี๋ยวตีเขาเจิงบ้านกระสอบกระสอบละ50พวกเลยเซ็กเจิงเท่ามัวกระสอบ
จบภารกิจ เดี๋ยวให้เด็กๆทาสีไล่ทาสีเพราะว่าหลายจุดอยู่ที่ยังไม่ได้ทาสีนะ
การทำ
เก็บข้าวของ กลับ วางไว้หน้าตู้เลยคุณปอเดี๋ยวผมเอาเข้าไปเอง ตั้งเจ้าคือ ที่เริ่มเนียวๆจ้ะ เนียวกับพอแล้วคุณพูดนะชีวิต
เอ้ยยังเมื่อย
เออว่ายัง ช่วยขึ้นเนื้อดิ เดี๋ยวคุณพ่อช่วยเก็บวันนี้ เรียบร้อย
ไปก็อ่างแบบต่อท่วมค่ะ
เฮ้ยเจ้าที่อ้างกันมาเลย
อ่างพูดไปแล้ว
เออล่ะที่อ้างมาได้เยอะที่อ้างเลย
เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ โอ้ ลืมตลับเมตรกับ คอนตีแล้วก็สี บ่หายดอกเนาะซิวเนาะ โอ้ น็อตเฮาซิว เก็บนะ เดี๋ยวเขากวาดหนีได้น่ะนะ เอาตลับเมตรกับคอนตีไว้นี่เด้อ ไม่หายหรอกบ้านหลังนี้ ทดสอบแล้วหลายรอบแล้วไม่มีอะไรหาย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านมีแต่ผู้หญิง โอ้ อัน บันไดเนี่ยเอาไว้ใกล้หน้าต่างไม่ได้เดี๋ยวมันล้มใส่ ต้องเอาลงเอานอน เอาไว้นั่นก็ได้ โอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ ของมื้อนี้ เดี๋ยวเดินทางไปกุสุมานนะท่าน
ไม่เอาก็ต้องวิ่งวิ่ง
เนื่องจาก รถเราไม่มีน้ำมัน
อยากเปิดบื้ออยากก็ไปอยากไปยันรุ่น
ต้องเดินทางไปกุสุมานเพื่อที่จะไปซื้อน้ำมันนะท่านเอาแกลลอนมาด้วยแล้ว
ไปเปิดคือนื้ออันไว้
ไป โอ้บ้านหลังนี้ใช้เหล็กเยอะมากเลยทุกท่าน อันนี้ยังไม่เสร็จนะนี่เหลือ วงกบประตู วงกบประตู4 บานนะทุกท่าน มีด้านหน้าหนึ่งด้านหลังหนึ่งห้องนอนอีกสอง อันนี้เหลือวงกบประตูอีกนะ วงกบประตูยังไม่ได้ทำ แล้วก็เหลือโครงประตูหลังอีกโอ้โหโครงบานสไลด์ก็ยังไม่ได้ทำใช้เหล็ก ต้องเอาเหล็กมาเติมอีกพี่น้องเอ้ย ขนเหล็กมา 3-4 วันติดแล้ว ถ้าทำเสร็จนี่น่าจะสวยน่าดูหลังนี้ เพราะหลังอื่นที่เคยทำเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ได้โชว์เยอะขนาดนี้ ข้างหน้าเนี่ยทำนิดเดียวเองไม่ฝาข้างหน้าเนี่ยนะบ่ได้โซ่หลาย หลังนี้ก็เลยลองปรับปรุงดู โชว์เยอะๆหน่อยโชว์ไม้ฝากี่แผ่นนะ1 2 3 1 2 3 4แผ่น ปกติโชว์2แผ่น หน่อยโพดเนาะ
ยายซี
<laughs>
เฮาเกียตีเกินมาเยอะ
โอ้ก็ขี้
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านเดี๋ยว ไปเยี่ยวไปยังก่อนจังเมื่อ